ใส่สูทสีดำ คุณเจ เจ้านายแล้วนี่ ที่แท้ คือคู่เดทออนไลน์ของเราเหรอเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณมิวเหรอ
คุณเจคะ
คุณมิว นี่มันเวลางานนะ คุณออกมาเวลางานได้ยังไงทำไมไม่ทำงานน่ะ ผมจะหักเงินคุณ1,000
คุณเจคะ ไม่ใช่วันของเราแน่ๆเลยอะ ไปบอกที่รักก็ได้วะ
เข้ามา
คุณเจเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณมิว ผมจะถามคุณว่าช่วงนี้เนี่ย คุณมีความรักเหรอ
เขาคงไม่รู้หรอกใช่ไหมว่าฉันเป็นคู่เดทออนไลน์ของเขาอะแต่ว่าถ้าได้เป็นแฟนกับเจ้านายตัวเองก็ไม่เลวนะ
ในหัวสมองของคุณตอนนี้ มีแต่เรื่องความรักเลยหรือไงถึงได้ทำงานออกมาห่วยแตกขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน เรื่องวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปปริปากบอกใครแล้วก็
คุณเจไปตรงๆดีวะ
เฮ้ย
คุณเจคะ
นี่คุณอีกแล้วเหรอ
ขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้องอ่ะ ไปหาไม้ถูพื้นมาเช็ดตรงนี้ก็พอแล้ว ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย มันดีแต่อ่อยผู้ชายจริงๆเลยนะ ว่างมากแล้วไง ว่างมากก็ไปจัดห้องเก็บของแล้วให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยถ้าไม่เสร็จแล้วก็ผมไล่คุณออกจริงแน่ ไป
ค่ะ
ที่รักกินข้าวหรือยังครับ
ที่รักอะไรกันล่ะ กี่คุณยังพูดกับฉันไม่ดีอยู่เลย
เย็นนี้เนี่ย เรามาเจอกันหน่อยไหมอ่ะ
เย็นนี้ฉัน ไม่ว่างหรอกค่ะ
ครั้งก่อนคุณก็บอกว่ายุ่ง ครั้งนี้คุณจะมาปฏิเสธผมอีกเหรอ ผมรอที่จะเจอคุณไม่ไหวแล้วนะ
คุณเกลียดฉันจะตาย จะมาให้ฉันเจอคุณได้ไงล่ะ
มิว ผมเพิ่งสั่งงานคุณไปเนี่ย นี่คุณมานั่งอู้งานอีกแล้วเหรอ อยากโดนไล่ออกหรือไง
ฉันแค่เก็บเอกสารเอง บ้าเอ้ย
นี่ ช่วงนี้เจ้านายเป็นอะไรอ่ะดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
เออว่ะ หรือว่าเขาอกหักวะ
ไม่ใช่มั้ง <coughs> อาจจะไม่ใช่อกหักก็ได้นะ อาจจะเจอคู่เดทแบบพิลึกอะ เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะ ที่รัก
ครับ น้องเป็นใครอ่ะ
ที่รักจำไม่ได้หรอ แฟนที่รักไง เราชอบที่รักนะ ชอบมากด้วย ชอบมากจริง
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
ไม่ใช่มั้ง <laughs>
นี่ผมสั่งงานพวกคุณน้อยเกินไปใช่ไหม ถึงได้มีเวลาคุยกันเยอะขนาดนี้ คุณมิว คุณต้องส่งแผนงานให้ผม2แผนงานคืนนี้ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่เสร็จ ผมไล่คุณออก
ค่ะ ใจร้ายใจดำอำมหิตเจ้านายใครเนี่ย ขอให้โสดต่อชีวิตไปเลย
นี่ คุณมิวนี่คุณ
ฉันพยายามบอกคุณหลายครั้งแล้วอะคุณไม่ฟังฉันเองนี่
มานี่เลยคุณ
โอ้ย
อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังเดี๋ยวนี้เลย ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่ คุณรู้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเหรอ แล้วทำไมคุณไม่ยอมบอกผมอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้ว คุณเนี่ยเป็นพวกชอบเล่นกับหัวใจคนใช่ปะ
ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันก็เพิ่งรู้ตอนที่เรานัดเดทกันน่ะ ฉันก็ว่าจะบอกคุณแต่ใครก็ไม่รู้มาวิ่งชนฉันแล้ว กางเกงคุณก็หลุดอ่ะ แล้วคุณก็โวยวายไม่ให้ฉันพูดเลยสักคำเลย แต่ถ้าคุณจะเลิกคุยกับฉันก็ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจอ่ะ คุณไม่ชอบขี้หน้าฉันจะตาย
แล้วความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะใครจะรับผิดชอบ ก็คุณไงที่ต้องรับผิดชอบอ่ะ
แต่คุณไม่ชอบขี้หน้าฉันไง
นี่ ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจก่อนนะ ผมอ่ะไม่ได้ไม่ชอบขี้หน้าคุณ แต่มันเป็นเหตุผลของเรื่องงานอ่ะ ที่ผมทำให้คุณต้องรู้สึกแบบนั้น แต่นี่มันคนละส่วนกันนี่ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัว พอผมลองได้คุยกับคุณแล้วอ่ะ ผมก็ได้รู้จักคุณอีกมุมนึง ก็ ผมก็รู้สึกดีนะ หรือว่า คุณไม่ได้รู้สึกเหมือนกับผมอ่ะ
รู้สึก ฉันก็รู้สึก
แล้วถ้าอย่างนั้น ทำไมเราไม่ลองมาคบกันดูอ่ะ
ลองดูก็ได้ค่ะ
ถ้างั้น ตกลงตามนี้นะ <coughs> คุณมิวครับ เชิญคุณไปทำงานต่อได้ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ เลิกงานเราไปดินเนอร์กัน เชิญครับ
ค่ะ เจ้านาย
ครับ จองโต๊ะดินเนอร์ครับ2 ที่